มาแล้วมาแล้วนี่วันนี้นะครับพี่บ่าวพามาร้านชาบูจิ ชาบูจินะครับ ร้านเขาเนี่ยมีสองสาขานะครับ สาขาแรกอยู่ที่ประชาอุทิศซอย ยี่สิบหก นะครับ นี่เป็นสาขาที่สอง อยู่ที่ตึกนนทรีเซ็นเตอร์นะครับ อยู่ตรงข้ามซอยนนทรีสิบแปด นะครับ ถ้าใครจะมาที่นี่นะครับ ปักหมุดที่ตึกนนทรีเซ็นเตอร์ก็ขับตาม จี พี เอส มาได้เลยนะครับ
Okay.
ที่นี่เขาบอกว่าน้ำซุปน้ำดำของเขาอร่อยเด็ดมากแซ่บมาก เดี๋ยวเราเข้าไปชิมด้านในกันไปดูว่าเขามีเมนูอะไรให้เราได้ชิมได้ทานบ้าง ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ มีทั้งหมูทั้งเนื้อให้เราได้ทานไป เดี๋ยวเราเข้าไปชิมข้างในว่าจะหรอยแรงไหมหรอยแค่ไหนไป นี่นะครับ ราคาเห็นไหมเขาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท ถ้าเกิดว่ารวมเครื่องดื่มด้วย เขาบอกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาท แล้วก็ส่วนเมนูนี่เลยมีให้เลือกซึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะ สั่งอะไรเราดูเมนูตรงนี้นะครับ นี
Okay.
่ น่ารักมากเลย เราก็หยิบเลือกอ่ะ สมมติว่าสั่งไก่นุ่มปุ๊บก็หยิบมาไก่นุ่ม number เจ็ดเนี่ยคือโต๊ะนะ เขาจะเขียน number โต๊ะไว้ข้างบน แล้วก็ชื่อเมนู แต่ละอย่างก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีรูปน่ารักน่ารักเห็นไหมเก๋มากเลยน่ารัก ไปเดี๋ยวเรา สั่งมาเยอะแล้ว ตอนนี้เราไปกินก่อนหิวแล้ว
Okay.
นี่นะครับ น้ำจิ้ม ชาบู นี่น้ำจิ้มพอนสึเขาบอกสูตรของที่ร้านเขาทำเอง แต่เรายังไม่รู้ว่าจะรสชาติไง เดี๋ยวเราค่อยชิมอีกทีหนึ่งแล้วเราจะมารีวิวกันว่าอร่อยหรือเปล่า นี่นะครับเดือดแล้ว อันนี้พี่บ่าวสั่งน้ำซุปดำกับซุปแซ่บมาแล้วที่แล้วก็มีน้ำซุปใสและซุปทงคัตสึด้วยนะครับสี่น้ำซุป เดี๋ยวเราจะไปดูอีกสองน้ำซุปหนึ่งนี่อีกสองน้ำซุปนะครับ น้ำซุปใสกับน้ำซุปทงคัตสึนะครับ ของเขาอร่อยเหมือนกันน้ำซุปทงคัตสึแต่ว่าพี่บ่าวชอบกินน้ำซุปดำกับแซ่บ ถ้าใครสนใจก็มากินมาทานร้านนี้ได้เลยมาสะดวกสบายมาก นี่เขามีข้าวผัดกระเทียมด้วยสูตรของที่ร้านเองก็ผัดกันเนย เดี๋ยวนะ อืมหอมเนยมากเลยอ่ะ อืมอร่อยมาก ไม่มันรสชาติกำลังดีเลย แล้วก็มีกลิ่นกระเทียมอร่อยมาก ถ้าคนชอบกินข้าวผัดกระเทียมนะ แนะนำว่าอร่อยมากกินไปเลยสามสี่จาน อร่อยจริง อืม นี่นะครับเดือดแล้วปุ๊บปุ๊บซุปดำกับซุปแซ่บกินได้ ใส่ผักก่อน ผักผักของเขาก็สดมาก เก็บมาจากสวนเลย ใส่ไปสักซอง
Twenty minutes later.
นี่นะครับ เราหลังจากที่ทานชาบูอิ่มกันเรียบร้อยแล้ว เราก็มี ของหวานด้วยไอติม ถ้าจะจะได้ทานไอติมนี้ก็อยู่ในชุด
Wow.
สองร้อยสี่สิบเก้า บาท สองร้อยสี่สิบเก้า บาท คือไม่รวมเครื่องดื่มนะครับ แต่ว่าจะมีเนื้อด้วย
Okay.
แล้วก็มีไอติมให้ของหวานนี่ เห็นไหม มีไอติมก็ก็จะมีช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ พี่บ่าวจะกินสตรอเบอรี่ อร่อยมาก อืม อร่อย มันก็ นะ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทก็คุ้มเกินคุ้ม ได้ทั้งมีทั้งเนื้อวัว หมู ไก่ เนื้อปลา ลูกชิ้น แล้วก็ได้ ไอติม สตรอเบอรี่ อร่อยมาก ถ้าใครอยากกินชาบูแซ่บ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 อร่อยก็มาได้นะครับ ที่ชาบูจิที่ตึกนนทรีเซ็นเตอร์นะครับ อยู่ตรงข้ามซอยนนทรีสิบแปดนะครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องพี่บ่าวหรอยแรงด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาที่ร้านนี้เดี๋ยวพี่บ่าวจะฝากลิงก์ Google ไว้ให้ที่คลิปนะครับผม อืม อร่อยมาก